สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเสื้อลูกไม้แบบใหม่ๆมาแนะนำเข้ามาทั้งหมด 11 รุ่นด้วยกัน รับชมได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจทักข้อความใต้วิดีโอนี้ รับส่วนลดทันทีสูงสุด 100 บาท อย่าลืมทักกันเข้ามานะคะ